สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้ลูกค้าส่งแว่น Rayban มาเปลี่ยนอะไหล่เลนส์แล้วก็แป้นจมูกกับทางเราครับ โดยในแว่นกันแดดรุ่นนี้จะเป็นรุ่น RB4278 ครับ สเปคเลนส์ของรุ่นนี้จะเป็น Rayban Polarized นั่นเองครับ ดังนั้นเลนส์ที่สั่งมาก็จะเป็นเลนส์ตรงสีตรงรุ่น สเปคตรงทุกอย่างเป็น Polarized เหมือนกันครับ แล้วก็เป็นแป้นจมูกด้วยครับ โอเค เรามาเริ่มเปลี่ยนกันครับ ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนก็อาการยอดฮิตครับ ก็คือโค้ดเลนส์ลอกนั่นเอง ลองเปรียบเทียบเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ครับ สำหรับรุ่นนี้แป้นจมูกจะเป็นแป้นแบบเสียบครับ ดังนั้นวิธีการใส่จะค่อนข้างง่ายเลยเพียงแค่ถอดเข้าถอดออกเท่านั้นเอง เรามาเริ่มจากการใส่แป้นจมูกกันก่อนเลยครับ ง่ายๆครับ แค่ดึงออกแค่นั้นเอง ส่วนชิ้นใหม่ก็แค่ยัดใส่เข้าไปครับ โอเค เรียบร้อยครับ จากนั้นเป็นการใส่เลนส์กันครับ โอเค เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะดำเนินการ fitting ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนอะไหล่กับทางเราจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ